หมูที่ใช้นี่จะเป็นคอนะครับคอหมู สวยงามมากเลยอย่างนี้นี่ นี่แบบนี้กระเทียม ขิง รากผักชีพริกไทย เครื่องที่โขลกไว้ ตอนนี้ก็หอมดีแล้วนะครับหอมดีแล้วก็จะใส่หมู ใส่กันเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ ผัดต่อ ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วดำ ผัดต่อ ตามรสนะครับเปรี้ยวเค็มหวาน แต่เนี้ยเค็มไปก่อน เปรี้ยวกับหวานน่ะ ยังไม่มีหมูพอตึงๆแล้วก็จะใส่น้ำลงไป ก็จะใช้เวลาต้มเนี่ยสามสิบนาทีนะครับ ต้มไปให้เนื้อนุ่มเลย ต้มครบเวลานะครับสามสิบนาทีแล้วก็จะยก เอาหมูลง หมูยกออกมาแล้วก็จัดเรียงใส่จานอย่างสวยงามเลยนะครับ หมูสามรสนะครับตอนนี้ก็มีแต่เค็มนะครับยังไม่มีเปรี้ยวนี่ครับเปรี้ยวน้ำมะขามเปียก หวานก็น้ำตาลปี๊บ น้ำสามรสของเราก็เพิ่มความเข้มข้นด้วยแป้งมันละลายกับน้ำ ใส่แล้วก็คนเร็วๆ ไม่ต้องเหนียวมาก ใช้ได้แล้วนะครับก็พอเลย เสร็จแล้ว เราก็มา ราด น้ำสามรส หมูสามรสพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับก็จะเป็นหมูสามชั้นหรือนี่นะครับคอหมูก็ได้สามชั้นต้มนานๆก็นุ่มเหมือนกัน น้ำราดสามรสนะครับเปรี้ยวเค็มหวาน น่ากินนะครับน้ำจิ้มไม่ต้อง หมูสามรสขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ น้ำราดเข้มข้นนี่ นี่บอกได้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 จัดให้จัดให้เข้มข้นเหรอ อืม โอ้โห คำแรกนี่ เต็มปากเต็มคำนะครับ อืมเต็มชิ้นเลยเนี่ย ไม่ต้องตัดต้องทอนกันเลย อ๋อ ข้าวยังตามอยู่นะครับอืม โอ้ คำนี้นี่ โอ้โห หลายโอ้โหแล้วนะครับเนี่ย ทีนี้ก็ เคี้ยวไม่หยุดเลยนะครับเนื้อนุ่มมากเลย นุ่มไหมครับนุ่มไหมครับอ๋อนุ่ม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 ดูดูแก้มก็รู้นะครับ ขวับอืม อ๋อ เป็นไงครับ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 โอ้โห